สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นุชฟอร์ไลฟ์นะคะ เดินทางสัญจรมาที่จังหวัดเพชรบูรณ์ที่นี่อำเภอบึงสัมพันธ์บ้านเขาพวงนะคะ ด้านหลังของนุชเนี่ยจะเป็นไร่ข้าวโพดนะคะ แล้วก็มีไร่มันสำปะหลังนะคะ ที่นี่พื้นที่ตรงนี้เนี่ยทำพืชไร่เยอะมากๆเลยนะคะ แต่วันนี้เนี่ยนุชก็เดินทางที่จะมาพบกับ เจ้าของที่ตรงนี้นะคะ มาพบพี่อรัญญานะคะ ซึ่งทำข้าวโพดเป็นมืออาชีพเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปพบเลยค่ะ ต้องไปหาเจ้าของโดยตรงเลยนะคะกำลังทำอะไรอยู่คะ
ผักข้าวโพดค่ะ
สวัสดีค่ะช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะนางสาวอรัญญาโมกศักดิ์ค่ะ อาชีพทำเกษตรกรรมค่ะ
อาชีพทำเกษตรกรรมเลย
ค่ะ
อันนี้ข้าวโพด
ข้าวโพด ค่ะ
ตรงนี้นี่ที่หักอยู่เนี่ยกี่ไร่คะเนี่ย
ประมาณ8 ไร่ค่ะ
ประมาณ8 ไร่ แล้วทำจริงๆแล้วทำกี่ไร่คะ
ค่ะ 70 ไร่ค่ะ
70 ไร่นี่คนเดียวเหรอ
สองคนกับแฟนค่ะ
โอ้โห ต้องบอกท่านผู้ชมเลยว่าก่อนว่าพี่อารยาเนี่ยจะทำข้าวโพดแล้วก็อะไรอีกคะ
ถั่วค่ะ
ถั่ว
มันสำปะหลังค่ะ
มันสำปะหลัง
ค่ะ แล้วก็กล้วยค่ะ
แล้วก็กล้วย
ค่ะ
ปีนึงได้หยุดบ้างไหม
แทบไม่ได้หยุดค่ะ วนไปค่ะ
ปีนึงเขาทำไปเรื่อยๆทำไปแบบเนี้ยแล้วทำไมข้าวโพดพี่ถึงสวยมากๆเลยคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช้นุชฟอร์ไลฟ์ค่ะ
ใช้นุชฟอร์ไลฟ์เลยนะคะ
ค่ะ
แต่วันนี้ท่านผู้ชมคะเราก็ต้องมาถามวิธีการดูแลนะคะ ของการทำข้าวโพดของพี่อรยาก่อนดีกว่าว่าเริ่มต้นเนี่ยปลูกตั้งแต่แรกนี่ทำอย่างไรบ้างคะ
ก็ไถหยอดธรรมดานี่ค่ะ แต่พอขึ้นต้นมาหน่อย เราก็ฉีดรุ่นฉีดอะไรฉีดหนอน เราก็จะใส่ตัวนี้ไปพร้อมค่ะ แล้วรอบสองเราก็เลยหัวเข่ามาหน่อย เราก็จะฉีด ปุ๋ยสูตรสองขึ้นไปค่ะ
ก็ใช้นุชเลยตลอดเลย
นุชใช้นุชตลอดค่ะใช่ใช่ค่ะ
ก็ใช้มากี่ปีแล้วคะ
3 ปีแล้วค่ะ
3 ปีแล้วโอ้ใช้มานานแล้วด้วยนะ <laughs> ค่ะแล้ววิธีการใช้เริ่มต้นครั้งแรกเลยเนี่ยพี่ฉีดยังไงคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ข้าวโพดได้20 วันก็ฉีดสองตัวนี้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นุชหนึ่งกับนุชแปดค่ะใช้รวมกันเลยค่ะ
ค่ะ ใช้รวมกันเลย
ค่ะ
อัตราส่วนเท่าไหร่คะ
หนูใช้ฝาหนึ่ง
ฝากระทิงแดง
ค่ะฝาM100ค่ะ
5 ซีซีเองนะคะฝา
ค่ะ
M100 นะคะต่อน้ำ20
ใช่ค่ะ
ลิตร
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วระยะต่อมาล่ะคะ
ระยะต่อมาเมื่อข้าวโพดประมาณสัก30-40 วันนี่แหละค่ะ จะเริ่มฉีด
ค่ะ
ทุกสูตรค่ะ
ทุกสูตรเลยแล้ว
สามสูตรรวมกันเลยค่ะ เพราะไม่มีเวลา
อ๋อใช้นี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสามสูตรรวมกันเลยค่ะ
ค่ะอัตราส่วน
อัตราส่วนฝ่ายร้อยเหมือนกันค่ะค่ะ
เหมือนเดิม <laughs> ค่ะนี่คือการใช้แบบง่ายๆเลยและผลผลิตก็อย่างที่เราเห็นเนี่ยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แล้วทำข้าวโพดทั้งหมดกี่ไร่นะเมื่อกี้
70 ไร่ค่ะ
แล้วฉีดยาเนี่ยไปกี่ครั้งคะ
สองครั้งค่ะ
เล็กครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ติดผลครั้งหนึ่ง
ค่ะ
โอ้โห ผลผลิตแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วเรื่องปุ๋ยทางดินล่ะคะ
ก็ใส่น้อยลงค่ะเดี๋ยวนี้ไม่ได้ใส่ยูเรียมากมายค่ะเหมือนลดลงไปครึ่งหนึ่งอะ
ประหยัดไปเลย
ใช่ค่ะ
แล้วความประทับใจในนุชฟอร์ไลฟ์ล่ะคะพี่
เขาเขียวไม่เหมือนใครอะเขียวสวยอะไม่ได้ว่าเขียวเข้มอะไรแต่ว่าเขียวสวยในสายตาเรามันคนละแบบกับแปลงข้างเคียงที่เราเขาไม่ได้ใช้อะ
เนี่ย
มันคนละแบบ
แล้วผลผลิตล่ะคะ
อ๋อดีมาก
<laughs> ดีมากเจ้าของหัวเราะ
ดีมากใช่ค่ะ
<laughs> อันนี้ถ้า ประทับใจแบบนี้เนี่ยจะใช้ของนุชตลอดไปไหมคะ
ใช้ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ใช้ตลอดไป